สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับรายการ Highlight of the Week by Peak Sport Thailand ครับ เป็นรายการที่เราจะพาทุกท่านไปชมกับช็อตไฮไลท์ NBA สวยๆ ประจำแต่ละสัปดาห์กันครับสำหรับคลิปนี้เป็นไฮไลท์ในช่วงสัปดาห์ที่ 1 ของเดือนมีนาคมนั่นเองครับ จะมีช็อตไหนสวยๆกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ อันดับที่ 5 อันดับที่ 4 อันดับที่ 3 อันดับที่ 2 อันดับที่ 1 เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับไฮไลท์ที่ผมนำมาในวันนี้ หวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจกันบ้างนะครับ หรือใครมีช็อตไหนไฮไลท์สวยๆแบบไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้ด้านล่างคลิปกันด้วยนะครับ ถ้าใครชอบไฮไลท์มันๆแบบนี้ ก็อย่าลืมไปตามกดไลค์ที่แฟนเพจและ YouTube ได้เลยครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ